สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านทีละมิวสิกนะครับ วันนี้มาจัดเอฟเฟกนะครับ ตัวใหม่เข้าบอร์ดสักหน่อยนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ อยากทดลองอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ แล้วก็ให้บอร์ดเอฟเฟกมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ตอนนี้มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ทดลองก่อนนะฮะ กีตาร์ โกดินนะครับ ตัวนี้ซึ่งร้านทีละเป็นตัวแทนอยู่แล้วนะครับ เป็นกีตาร์ที่ดีมากๆนะครับ แบรนด์นี้ดีมากเลย นะฮะ แล้วก็ตู้แอมป์ที่ใช้จะใช้ Boss Katana นะครับ ตัวนี้เราจะปรับวัตต์แค่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ใช้อันนี้จ่อเลยนะ sound สดนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งเสียงใดๆนะครับ อันนี้คือบอร์ดเอฟเฟกนะครับทุกคน บอร์ดเอฟเฟกล่าสุดของปีนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปนะครับ อย่างเงี้ยคอรัสผมเพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็มี tuner ที่เป็นตัวมินินะฮะ แล้วก็นี่ครับผมคู่นี้ จะเป็นของทางร้านทีละนะฮะ ซึ่งตัวนี้หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ เป็น EBS นะครับ EBS ทำเอฟเฟกต์กีตาร์ด้วยนี่ DYNAVERB อันนี้เป็นเสียง reverb นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นปิดทุกอย่างเสียง reverb อย่างเดียวตั้งกลางนะครับ ใช้ฮอ นี่เสียง reverb มาแล้ว อ่าเป็นไงทุกคน เฮ้ยดูกีตาร์มันแบบมีมิติเสียงเลยอะ แล้วมันไม่มากไปด้วยนะ ผมชอบ reverb ประมาณนี้คือเราสามารถเหยียบ on ไว้ตลอดเล่นได้ทั้งเสียง clean เสียงแตกเลย เป็น reverb ที่แบบโดนใจมากๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยได้ข่าวปัจจุบันนะทีละบอกว่าเห็นทาง EBS เนี่ยจะพักลายผลิตก่อนนะครับ แต่ว่าจะมีเสียงอื่นๆ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เบสด้วยนะครับ ซึ่งเสียงดีมากๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ยี่ห้อ EBS นะฮะ ทีนี้มาดูที่ตัวพระเอกของเราอีกตัวหนึ่งปิด reverb ไปก่อนนะ เราจะเล่น Boss DD-8 นะครับ ตัวนี้จะเป็น digital delay ปุ่มตรงเนี้ย channel มันมีให้เลือกเยอะด้วย เยอะมากมายนะครับ มีทั้งผสม modulation ได้ มีผสม reverb มีทั้ง tape echo เนี่ยเยอะมากนะครับ อันนี้ผมเลือกที่ warm นะครับ นี่เสียง delay นะ เสียง delay แบบมันจะคมชัดมากของ Boss ชื่อเสียงของ Boss เนี่ยมีชื่อเสียงยาวนานนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ตำนานของเอฟเฟกต์กีตาร์เลยนะ เป็น delay ที่เนื้อเสียงดีมากชัดเจนมากๆนะครับ แล้วตัวเนี้ย DD-8 อ่ะผมเพิ่งรู้เซอร์ไพรส์มากมี looper อัดเสียงได้ด้วยนะครับ เราสามารถกดอัดเสียงกีตาร์แล้วก็ improvise ได้ ดีมากเลยนะครับ สมบูรณ์เลย แล้วลองบวกกับ reverb นะ อ่าลองดู เนี่ยเสียงแบบมาเต็มเลยอะ ลองบวกคอรัสเข้าไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ คอรัสตั้งมานิดนึงมา เป็นไงเดี๋ยวลองเกากุ้งกิ้งดู เนี่ยเรียบร้อยเลย Reverb ของ EBS กับ Boss Digital Delay DD-8 เนี่ยเนื้อเสียงดีมากนะฮะ ลองกันหน้าตู้กันสดๆเนี่ยสุดยอดนะครับผม ใครสนใจสามารถติดต่อร้านทีลามิวสิกได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ